เบิ่งคุณนายให้มาต้มข้าวต้มให้ให้กินว่าซั่นว่า ผู้ขาก็บ่เคยเฮ็ดเป็น เอา บอกใส่น้ำไป บอกว่าใส่น้ำหลายๆว่าซั่นว่าแล้วก็คนไปเรื่อยๆเอา จัดไป ลองเบิ่งว่าจะได้กินบ่ ข้าวต้ม เดี๋ยวไปเฮ็ด หมูสับก่อน ผสมหมูสับมาค่อยมาคนครับ นี่ครับ หมูสับ ปรุงเครื่องเรียบร้อยใส่พริกไทยดำพร้อม เฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดแบบใดบุ เขาอยากกินก็ลองเบิ่งครับ คนไปเรื่อยๆว่าซั่นว่า โอ้ เฮ็ดข้าวต้มแบบนี้คือใจเย็นคัก ไปเบิ่ง ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่ยังบ่สุก บอกให้คนไปเรื่อยๆซั่นว่า โอ้ฮ้อนมือเด้บัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกครับ ว่าจะได้กินดีบ่ ใกล้แล้วครับใกล้ได้เป็นข้าวต้มแล้วนะ ไม่กำลัง นี่ครับกำลังนิ่มเลยครับ เออโอ้ใส่เวลาโดนคือกัน ยี่สิบ นาทีพุ่นละมั้งกว่าคนข้าวจะสุกครับ บ่ได้ซื้อข้าวไอ้ เอิ้นหยัง ข้าวกล่องข้าวข้าวที่ว่ามันสุกแล้วมาต้มครับ อันนี้เอาข้าวสารเลยข้าวสารมาใส่น้ำต้มครับ คนจนว่ามันจะสุก โอ้ สุดยอดมาเบิ่งลองมาเบิ่งว่าจะได้กิน ดีไหม จะประสบความสำเร็จบ่เออ <laughs> ได้แล้วครับเป็นข้าวต้มแล้วเดี๋ยวมาปรุงกัน นี่ครับ นี่ครับเป็นข้าวต้มแล้ว เม็ดเม็ดข้าวนิ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันครับ ปรุงเครื่องไปแล้วครับ ใช้รสดีซื่อครับ แล้วก็ชิมเบิ่งว่ามันนัวบ่ แล้วเอาหมูลง เอาหมูลงครับ มักอันใหญ่ก็ใส่อันใหญ่ครับ มักอันน้อยก็ใส่อันน้อย แบบว่า พอดีคำ ใส่ไปเลย นี่ครับพอดีคำใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ นะครับ คนให้หมูมันสุก คนให้หมูมันสุกครับเดี๋ยวแล้วเราเอาไปลงจาน แค่นี้ก็ได้แล้วครับนี่ หมูสุกเราก็กินได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ข้าวต้มหมูสับ ก็ พอกินได้ ครั้งแรกที่เฮ็ด นี่ครั้งแรกที่เฮ็ดครับ ก็พอกินได้อยู่ นี่ หมูอาจจะบ่หลายครับ เฮ็ดให้คุณนายเขากินครับ คุณนายเขาท้องเสียเราต้องจัดหน่อย เขาบอกเอาน้ำใส่แล้วก็ต้มครับว่าแล้วก็ปรุงก็ปรุงแล้วครับ กินได้กินไม่ได้ก็ต้องกิน นี่ เพราะเราทำมันเป็นครั้งแรก ไปคุณเสิร์ฟคุณนายเลย